ผู้อำนวยการสมยศยิ่งยงเมธี ภูมิลำเนาเดิม เป็นคนจังหวัดกำแพงเพชร เกิดเมื่อวันที่ 23 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2505 อายุ 60 ปี ตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่กื้ดหลวงกัญไชยมิตรภาพที่ 182 วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ ประวัติการศึกษา ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษา ประกาศนียบัตรประโยคครูพิเศษมัธยม จากวิทยาลัยครูกำแพงเพชร 21-23 ปี พุทธศักราช 2526 ปริญญาตรี สาขาการประถมศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปีพุทธศักราช 2528 ปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปีพุทธศักราช 2550 เริ่มรับราชการครูครั้งแรก เมื่อวันที่ 2 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2523 ณ โรงเรียนบ้านแม่กาสา อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ตำแหน่ง ครูหนึ่ง ระดับหนึ่ง ได้รับการแต่งตั้งดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาครั้งแรก เมื่อวันที่ 1 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2549 ณ โรงเรียนยานวิสิต อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก และมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านแม่กื้ดหลวงกัญไชยมิตรภาพที่ 182 ตั้งแต่วันที่ 24 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2554 จนถึงปัจจุบัน อายุราชการ 42 ปี 3 เดือน รวมเวลาทวีคูณ 9 ปี 1 เดือน รวมอายุราชการ 51 ปี 4 เดือน เครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุดที่ได้รับ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ชั้นที่ 2 เมื่อวันที่ 5 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2545 เครื่องราชอิสริยาภรณ์เหรียญจักรพรรดิมาลา ชั้นที่ 1 เมื่อวันที่ 5 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2549 ประวัติและผลงานที่ภาคภูมิใจ การปฏิบัติหน้าที่ เป็นผู้บริหารโรงเรียนยานวิสิต โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 61 บ้านห้วยยะอุ และโรงเรียนบ้านแม่กื้ดหลวงกัญไชยมิตรภาพที่ 182 รวมระยะเวลา 16 ปี เป็นประธานกลุ่มโรงเรียนแม่ปะแม่กะสา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2555 ถึง 2564 เป็นประธานการประเมินคุณภาพสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาตากเขต 2 โรงเรียนในเขตอำเภอท่าสองยาง และอำเภออุ้มผาง ปีพุทธศักราช 2559 ถึง 2560 เป็นประธานคณะกรรมการติดตามผล และประเมินผลแผนพัฒนา องค์การบริหารส่วนตำบลแม่กะสา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2560 ถึง 2565 เป็นนายกสมาคมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา อำเภอแม่สอด ปีพุทธศักราช 2562 ถึง 2563 เป็นนายกสมาคมผู้บริหารสถานศึกษา อำเภอแม่สอด ปีพุทธศักราช 2564 ถึง 2565 และรักษาราชการแทนผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาตากเขต 2 จำนวน 2 ครั้ง ผลงานที่ประสบผลสำเร็จ โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง 7 ปี จากกระทรวงสาธารณสุข โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร ปีพุทธศักราช 2555 และระดับเพชรยั่งยืน ปีพุทธศักราช 2561 จากกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข เป็นแห่งแรกของโรงเรียนในเขตอำเภอแม่สอด และแห่งที่ 2 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 โรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดี สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รุ่นที่ 2 ปีพุทธศักราช 2548 โรงเรียนต่อยอดค่ายเยาวชนรักพงไพรยอดเยี่ยมและยั่งยืน ปีพุทธศักราช 2559 และปีพุทธศักราช 2560 ชนะเลิศ เหรียญทอง การแข่งขันวงดนตรีลูกทุ่ง ประเภทขอ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ระดับประเทศ ในงานมหกรรมวิชาการ ศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับประเทศ ปีพุทธศักราช 2560 แนวทางในการดำเนินชีวิตและการทำงานให้ประสบผลสำเร็จ ทำงานตามหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ ให้เต็มความรู้ความสามารถและเต็มใจ ถูกต้องตามระเบียบ ให้เกียรติกับทุกคน นกไม่มีขน คนไม่มีเพื่อน ขึ้นที่สูงไม่ได้